สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Elizent ของเรานะคะ วันนี้ชิปก็จะมา reaction เพลงใหม่ของซีรีส์ที่เรารอกันมาแบบเนิ่นนานมากก็คือ Arcane ค่ะ ขอออกตัวก่อนเลยว่าเป็นซิมของ Jinx มาตั้งแต่ Oh my gosh 6 ปีแล้ว <laughs> คือแบบชิปเล่นเกมนี้เพราะจริงเลยสารภาพ ชอบ character ตัวละครนี้มาก แล้วก็แบบดีใจที่น้องได้มีแบบว่าซีรีส์เป็นของตัวเองอะคือแบบชิบว่าอยากดูแบบว่าซีรีส์ LoL มานานแล้ว แต่ก็แบบไม่ได้คาดหวังว่าต้องเป็นจิงส์คือแบบเป็นตัวไหนของเกมก็ได้อะเพราะชิบก็แบบชอบทุกตัว แต่ว่ามันก็มีตัวที่แบบ อยู่ในใจเราเนาะ ซึ่งจิงส์ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เป็นแบบแทบจะอันดับหนึ่งเลย เอ้ย อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ 1 2 1 2ประมาณนี้ แล้วแบบว่า ต้องขออภัยนิดนึงค่ะ ก็คือเป็น ต้นฉบับคลิปเนี่ย เป็นของ Imagine Dragon เนาะ ซึ่งไม่สามารถเปิดได้แล้วก็ไม่สามารถใส่เพลงในคลิปได้นะคะ ก็รบกวนเปิดคู่กับต้นฉบับไปด้วยนะคะ แล้วพูดถึงนักร้องนิดนึง คือวงเนี้ยเป็น วงที่มี Impact มาก โดยแบบตัวเขาอยู่แล้ว แล้วร้องมาแต่ละเพลงก็คือให้ไวบ์แบบ Imagine Dragon เสมอมา และเขาก็เคยได้ร้องไปแล้วครั้งหนึ่งรอบ ปี 2010 ป่ะ น่าจะใช่เป็นเพลง World ที่แบบมี Impact มาก แล้วเขาก็ได้กลับมาร้องอีกครั้งค่ะเฮ้ยดีใจมากเลยอะอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวชิปนับถอยหลังให้ จะได้เปิดพร้อมต้นฉบับเนาะ1 2 3ไป ชอบความแบบสลับฟอนต์นิดนึงใส่ความเป็นจิงส์เข้าไปด้วย คือเขาวาดโมเดลนักร้องขึ้นมาเพื่อทำ MV เลยอะสุดจัด คุณวะ คุณวะเหมือนไอ้นี่เลย MV น้องอะก่อนหน้านี้ตอนที่แบบโตแล้วเนาะ ใครทำน้อง movement แบบ เด็กน้อยเปราะบางอะ เอโคเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่ปะ จริงกินแมงปอทอด ใช่ ใช่แหละ น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ คือ movement แบบคนมาก แบบเห็นชัดเลยว่าน้องแบบ เด็กน้อยอ่ะเปราะบาง <laughs> เด็กเปรต <laughs> ยังชอบเลย ฝ่ายรัฐบาล น้องไม่ชอบรัฐบาล พี่ก็ไม่ชอบค่ะ อุ้ย วายสวยอ่ะแต่วายรุนแรงมากเลยอ่ะ ชี้ เชี่ยคือแบบ vibe to damage อ่ะ ใช่เลยอ่ะ Oh my god เจนนี่เท่จัดเลย Oh my god สวยมาก สวยมากมัม ตอนแบบขยับปากพูดตามเพลงคือแบบ เนี่ย เชี่ย เท่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ขอร้อง จบแล้วเหรอ อยากดูแล้วอ่ะคือไม่เท่มากเลยอ่ะ Oh my god โหไม่เป็น MV ที่แบบ masterpiece จัดจัด Oh my god คือ ชิปชอบช็อตนี้มากเลยอะช็อตที่ เอโคชูนิ้วกลางเออไม่ใช่ <laughs> แต่อะไรก็ชอบ ชิปว่าน้องเป็นเอโคแหละใช่แหละเนาะเพราะว่า voice line ของเอโคเนี่ยเคยพูดถึงตัวละครหนึ่งว่า เคยพูดถึงตัวคนที่ตัวเองชอบว่า ผมชอบเธอก่อนที่แบบเธอจะเป็นบ้า ซึ่งก็มีอีบ้าอยู่คนเดียวในเกมแหละเกมเนี้ย ซึ่งก็คือจิงส์เนี่ย แล้วคือ <laughs> แม่งน่ารักเกิน ดูดิ เด็กเกรียนจัดเลย Riot ไม่ชอบให้ทุกคน toxic but <laughs> แบบนั้น ชอบอ่ะ แล้วแต่ช็อตที่ชิปชอบมากคือตรงนี้เว้ย ตอนที่แบบ ดูดิ เชี่ย คือแม่งเท่มากอะตอนที่แบบ My enemy คือ มัน perfect เอาไปเลย ร้อย ร้อยเต็มร้อย เชี่ยคือแม่งเท่มาก แล้วคือมันทำให้เราแบบอยากรู้อะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แล้วทำไม จิงถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมจิงถึงไม่ชอบ government ทำไมแบบ อยากรู้เรื่องราวที่เอ็กโคกับจิงส์ตอนเด็กๆ คืออยากรู้ทุกอย่างแล้วอะ แล้วก็อยาก รู้ด้วยว่าคนนั้นคือวอร์วิกใช่ไหม เพราะว่าตามเนื้อเรื่อง ชิปไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องขนาดนั้น แต่ว่าเข้าใจมาว่าวอร์วิกอะเลี้ยงจิงส์กับไบตอนเด็ก แล้วคือตารุงคนนั้นคือแบบ daddy มากอะ oh my god ชิปอยากดูแล้วอะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 29 ทุกคน โอเค อีกไม่กี่วันเราจะได้ดูซีรีส์ Arcane กันแล้วนะ ซึ่ง มีข่าวดีมาบอกค่ะ ไม่รู้ว่าดีสำหรับทุกคนหรือเปล่านะ แต่ว่าดีสำหรับชิปก็คือ เหมือนทาง Riot เขาให้ สตรีมเมอร์สตรีมซีรีส์ Arcane ตอนแรก EP แรกทาง Twitch ได้นะ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ใครอยากจะมาดูพร้อมชิปก็มาดูด้วยกันได้เลยค่ะ ที่Twitch ของชิปเนาะ ก็น่าจะมีลิงก์ไว้อยู่แถวนี้แหละ ลองหาดูเนาะ ชิปก็ จะสตรีมใน Twitch 1 วันค่ะ ถ้า ดูได้จริงนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าชิปน่าจะตั้งใจดูมากๆ แบบ อาจจะไม่ได้พูดอะไรเลย มันจะมีแค่แบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมากสุด เพราะว่าเวลาชิปเห็นจริงคือแบบชิปดีใจมากๆเลย มันเป็นตัวละครที่ชิปโคตรของโคตรของโคตรชอบเลย แบบ ชอบมากจริงๆ ชอบน้องมานานแล้ว รักนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบการ ทำคลิปวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะติดตามชิปก็ ไปตามได้ใน Facebook หรือว่า Instagram แล้วก็ ชิป live stream ทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ แต่ถ้าวันไหนอารมณ์ดีก็จะมาอยู่ดี ส่วนเวลาที่ stream ก็ไม่แน่นอนค่ะ มาทุกเวลาเลย แล้วแต่อารมณ์จริงๆ ก็ฝากกด Like กด Subscribe YouTube ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนใครที่รอซีรีส์อาเคนอยู่ก็ไว้เจอกันเลย ใครอยากจะไปเม้าท์มอยก็ไปเจอกันใน stream ได้ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย